สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เว้ยเราจะไปคุยกับพี่ท็อปร้านมิวทอยนะ แต่มีคอนเทนต์อะไรเฮียยังไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่านั่งอยู่ที่หน้าเมกะพลาซ่าตอนนี้นะ มันก็ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออก <laughs> ถ้าเกิดเจอแท็กซี่กูอาจจะกลับเลยก็ได้ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าคิดก่อนคอนเทนต์อะไร แต่คือคิดว่ามันมีหุ่นที่เจ๋งๆอยู่สองสามตัว ว่าจะไปถามเขาดูว่า
Okay.
เฮ้ย มันมีอะไรที่น่าสนใจกับหุ่นตัวนั้น อ่า ไปกันดีกว่าปะเดี๋ยวขอนั่งชิลก่อนแป๊บนึง
A few moments later.
สวัสดีครับพี่ท็อปครับ
สวัสดีครับ
อยากถาม
ว่า
แต่ยังนึกไม่ออก เดี๋ยวนะ จริงๆแล้วเนี่ย
กับเป็ด
เป็ดทำไมถึงเรียกเป็ด
เป็ดห่านบางคนก็เรียกอย่างเงี้ยเหมือนคอห่านขึ้นมาเนี่ยคอมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาแซวกันเหมือนพวกคอเป็ดคอห่าน
เออ อ๋อ
เรียกง่ายๆครับพอเห็นว่าเห็นของแปลกเขาก็จะเรียกกันอย่างนั้นนะ
เป็ดกระห่าน
อืม
จริงๆแล้วเออ
เหมือนเหมือนท่านเอเรียกหม้อหุงข้าวอ่ะ
เออ เออ
หม้อข้าวมีหนวด
เอ๊ะ เราเคยคุยกับพี่ท็อปเรื่อง Turn A ป่ะ
ใช่ครับ
เคยคุยแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เออ มันเท่ดีนะ แต่คือแบบ
ใช่ที่แซวกันเรื่องพลังงานบัวครับ
ที่เนี่ย อ่ะ ผมให้ไมค์พี่เลยด้วยกัน
ว่า
อย่างสมมติเนี่ย Double O Riser เนี่ย
ครับ
ดีไซน์คล้ายๆกับพวกเนี่ย EXIA พวกอะไรอย่างเงี้ย
ภาคเดียวกันอ่า
มันภาคเดียวกัน แล้วพวกเอทเนี่ยเอท normal พวกอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
แต่คือเอานี่ดีกว่าเนี่ย เนี่ย
ครับ
ในภาคอะไรอยู่ในภาค Double O ใช่ปะ
โนใช่ครับ
คนซื้อเยอะไหม
เยอะครับ
ความเท่ของมันคืออะไร
คือปกติอะครับปกติอะกันดั้มอะต้องบอกว่าปกติกันดั้มอะมันเป็นคนสู้เลยหุ่นระยะไกลซะส่วนใหญ่ระยะกลางหรือระยะไกล
ขอดูได้ไหมขอดูได้ไหม
ส่วน EXIA มันเป็นหุ่นระยะสั้น
อ่า
มันก็จะออกแบบโจมตีดิบเถื่อนหน่อยๆ
Okay.
อ่า
อ่าเนื้อเรื่องมันจะมีเนื้อเรื่องแล้วเป็นเนื้อเรื่องนานาชาติด้วยไม่เป็นไร
นี่นี่ อ่า นี่
ทำได้จ้ะ
Double O Riser
อืม
คือตัวเนี้ย มันเป็น เอ็ม จี เอ๊ะ แต่ถ้าเกิด EXIA มันก็มี เอ็ม จี ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นี่โคตรเท่เลย
คือ Double O อ่ะมันเอามี เอ็ม จี แล้วก็จะมี เอ็ก เอ็น Laser เอ็ก เอ็น Laser คือ
เออ
Double Laser เพิ่ม part เหมือนกัน
ก็เป็น เอ็ก เอ็น Riser
ใช่เพิ่มดาบอะครับง่ายๆคนละ
อ่า แต่ดีไซน์หุ่น เบส
เบสมันมาหุ่นตัว Double เหมือนกัน
อ่า
Okay.
เป๊ะมันจะมี Double O Double O Seven Sword แล้วก็ เอ็ก เอ็น Laser
เออ อย่างถ้าเกิดเป็น
ครับ
อย่างเงี้ย มันเป็น
EXIA
EXIA เออ มันก็เป็น เอ็ม จี เหมือนกัน แต่ถามว่าเนี่ยกล่องมันเล็กกว่า
ใช่
แต่คือว่าอันไหนขายดีกว่ากัน
ตัวไหนขายดีกว่า EXIA ขายดีกว่าเป็นหลักครับ
นี่ ทำไมอ่ะ
ราคาถูกกว่าเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างคือ Double Laser ครับมันเป็นตัวที่มีไฟให้หนึ่งดวงด้วย
อ๋อ
แต่ว่าในหุ่นมันติดได้ห้าจุดครับดังนั้นเราต้องซื้อไฟเพิ่ม
อ๋อ
ก็คือถ้าเราไม่อยากติดไฟก็ซื้อไฟเพิ่มสองกล่องหรือไม่ก็ถ้าหมูแนะนำไปติดไฟเองก็ได้
Okay.
นี่ อันนี้มันมีเตา
เตาพลังงานใช่
ปฏิกรณ์อยู่ซ้ายขวา
นี่ครับเป็นเตาเนี่ยไว้ใส่ไฟมันก็จะเห็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ อ๋อ
ห้าจุด
อ๋ออันนี้คือมันเหมือนกับ พี จี ก็ทำออกมา
ไม่ไพ่พีจีโหดกว่าเยอะครับ
พี จี โหดไปเยอะแต่แต่คือว่ามันก็จะเป็น
ใช่ครับ
อ่า พี จี มันออกมาเป็นสองแบบด้วยกล่องธรรมดากับกล่องที่มีไฟ
คือคืออย่างนี้ครับ พี จี อ่ะมันจะมี EXIA กับ Double O ตัว Double O อ่ะจะมีไฟแค่ตรงหัวกับ จี เอ็น ได จี เอ็น ไดเนี่ยจะมีคุณสมบัติคือกดมาแล้วหมุนด้วย
อ่า อ่า
อ่า
ก็คือตัวนี้
แต่ถ้าถ้าเป็น EXIA นี่คือมันจะเปลี่ยนร่างเปลี่ยนสีได้เลยเป็น Trans-Am ได้
อ่าเออว่ะ เออมันมีหลายแบบบางทีเอาตรงคนก็งงเหมือนกันนะเพราะหน้าตามันคล้ายๆกันนะ
ใช่ ใช่
นี
อย่าง
่
EXIA เนี่ย EXIA ก็จะมีตัว EXIA ครับแล้วก็จะมีตัว Ignition Mode Ignition Mode ก็คือจะเป็น Repair หนึ่งแล้วก็เพิ่มดาบชุบโครเมียมให้
แล้วตัวนี้ที่
แล้วก็มี Avalanche
ที่เป็น พี จี ก็คือมันจะมี
ไฟ
มีไฟทั้งตัวเลยใช่ป่ะ
คือมันแบ่งมาอย่างที่เฮียบอกครับมันจะมีสองกล่องกล่องหนึ่งคือกล่องมีไฟอีกกล่องหนึ่งไม่มีไฟกล่องไม่มีไฟจะเป็นกล่องสีขาว
อืม
กล่องสีไฟจะเป็นสีออก metallic ออกเคลือบๆหน่อย
เขียวๆอะไรวะ
ดำๆเขียวๆใช่ครับ
อ๋อ
ในนั้นก็คือจะเพิ่มมีไฟหนึ่งกล่องครับก็คือจะเพิ่มไฟของ พี จี EXIA เข้าไปซึ่งมันจะเป็นชุดไฟอะครับแต่ว่า
นี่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 
จะเป็นไซส์กล่องเลยอันนี้เป็นกล่องที่ไว้ซื้อแยก
อ่านี่นี่
อ่า
แอล อี ดี Unit
ใช่ครับมันก็จะมีไฟตรงเตาตรงกลางตัวครับตรงนี้อ่าเป็นหลักหน้ากับหลังแล้วก็ไฟมันจะถูกโยงสายไฟทั้งตัวครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้ครับจากโหมดปกติโหมดเริ่มต้นโหมด
อ่า นี่
EXIA ธรรมดาแล้วก็ Trans-Am Mode แล้วก็หมุน loop
อืมเพราะไฟมันเหมือนจะแพงกว่ายูนิคอนด้วยนะ
ใช่ครับไฟแพงกว่ายูนิคอร์น
เพราะมันเปลี่ยนสีได้ยูนิคอนเปลี่ยนไม่ได้
ใช่ครับแต่ว่าหุ่นหุ่นทั้ง EXIA ทั้งยูนิคอร์นต้องอยู่บนฐาน
อ่าต้องอยู่บนเบส
เพราะมันบังคับเท่านั้น
เพราะสายมันมาจากข้างล่าง
แล้วก็ตัวเนี้ยพยายามอย่าหมุนแขนครบรอบครับเพราะว่ากลัวสายจะขาด
สายขาด แต่ถ้าเกิดกลับมาในส่วนของ
อ่า
เอ็ม จี
ครับก็จะมี
อย่างที่บอก
มีไฟขายแยกต่างหากครับอย่างถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีไฟให้แต่ว่าถ้าเป็น
อ่า
Ignition Mode ก็คือจะเป็นกล่องไซส์เดียวกับ M เนี่ยแต่บางกว่าอันเนี้ยมันจะมีดาบชุบโครเมียม
อ่า
part repair คือหรือ part แขนขาดข้างหนึ่งกับตาปิดแล้วก็ไฟให้มาสองดวง
อ่า อ๋อต่างราคาต่างกันเยอะไหม
แต่ว่าไฟ เอ่อ Ignition น่ะมันเคยออกมาสองราคาครับอันนี้คือ premium price ตอนออกครั้งแรกครั้งที่สองคือราคาปกติราคาปกติอยู่ประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย
ก็มากับ option นะ
ใช่ คือจริงๆถ้าถ้าครอบครัวทำสีเป็นดาบชุบโครเมียมจบแต่ว่า part repair ซื้อแยกไม่ได้
เออ ก็นั่นไง
แค่นั้นเลยครับ
เนี่ยลุงบันมันเป็นซะอย่างนี้ไง
ใช่ครับส่วนไฟอ่ะเราสามารถซื้อเป็นกล่องให้ก็ได้กล่องสีเขียว
เนี่ยกล่องแอล อี ดี Unit อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่ามันแยกสี
อ่าเป็นอย่างนั้น ใช่ครับ
แอล อี ดี Unit ต้องต้องต้องเวลา
แล้วจริงๆไฟของ เอ็ม จี ทั้งหมดอะครับมันเริ่มต้นมาจากตัวของ Double O ด้วยเพราะว่า Double O เป็นตัวแรกที่ทำไฟเป็นทางการคือมันเคยทำแบบพวกเกียร์อะไรพวกเนี้ยแต่มันไม่ได้เป็นทางการตัวนี้จะเป็นเหมือนไฟกลางที่สามารถไปใช้กันได้กับหุ่นหลายตัว
อ๋อ อ๋อ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไฟของมันก็จะเป็นแบบเหมือนเหลี่ยมๆขาวๆแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเนี้ยมันจะเป็นแอล
ใช่ครับ มันมันมัน
อี ดี Unit นะ
มันมันจะเรียกว่าไม่ได้เหลี่ยมเดี๋ยวมันจะเป็นหลอดมาเลยแล้วก็ต่อขั้วเอา
อ๋อ
ต่อขั้วสวิตช์เปิดปิดนิดนึงอะครับตามสภาพ
อ๋อ
อื
แต่พอเปลี่ยนมาเป็น LED Unit แล้วมันก็จะ
ขอ อืม ใช่ครับ
เอาไปใส่อะไรได้ เขาจะดีไซน์ให้มัน
เนี่ยครับอย่างอันเนี้ยอันเนี้ยก็จะเป็นสีเขียวครับ
ใช้กับอะไรก็ได้
หน้ากล่องก็เป็น
อ่า
Double O อ่าเขาก็จะมี
อ่า
Trans-Am ออกมาด้วยสีชมพูสีแดงมีอะไรแยกมาต่างหาก
อ๋อ
ถ้าสีแดงก็จะเป็น Trans-Am mode
อ่า
สีชมพูนี่ก็จะเป็นสำหรับติดลูกตาหุ่นสีชมพู อย่างเช่นถ้า
อ่า
เอ็ม จี New กับ Sazabi เราก็จะใช้ไฟสีเขียวตัวนี้ เพราะไฟลูกตาเป็นสีแดงใช่ไอสีเขียวครับ
เพราะตามมันสีเขียว อ่า อ่า
แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นสีเหลืองครับกับสี
สีเหลือง สีเหลือง เดี๋ยวนะ สีเหลืองใส่กับตัวไหนวะ
ปู่ไงครับ
ปูเออ
พ่อปู่ครับ
Origin
ซึ่งจริงๆไฟของปู่อะครับ ไฟของปู่จะเป็นอันนี้จริงๆอะอันเนี้ยปกติอะไฟของปู่อะมันจะอยู่ในเซตพิเศษที่เป็น
นี่
part เสริมพีบันได
อืม
แต่หลังจากที่มันมี ยิปซี Adventure เอช จี มา
อืม
มันทำไฟสีนี้ออกมาด้วย
อืม
แล้วก็เอามาใช้กับตรงนี้ได้ด้วยกัน
อืม
อ่าถ้าสีอื่นๆก็จะมีสีประหลาดๆอย่างสีน้ำเงิน
นี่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 อย่างนี้นี่
อันนี้เป็นไฟอุลตร้าแมน
อ่า
แล้วเล่นกับอุลตร้าแมนพวกนี้ใส่ได้เหมือนกัน
อ่า เออ ตอนที่ซื้อไปพวก อ่า Figure-rise Standard ของอันเนี้ยมันต้องซื้อไปเพราะ body ข้างในไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ถ้าเป็นรุ่น Action ไฟไม่ได้ให้มาต้องซื้อรุ่นนี้
อ่า
จะมีอยู่แค่บางตัวที่เป็นไฟเฉพาะอย่างเซเว่นเซเว่นจะไฟเฉพาะแต่หน้าอกไม่ติดก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันอยู่ข้างในอยู่แล้ว
อ่า แต่ส่วนใหญ่ก็จะลิงก์มาหน้าอกเสร็จปุ๊บแล้วมีแท่ง
อ่ามันก็ไปยิ่งอยู่ หน้าอกก็มีแท่งขึ้นใหม่ที่ลูกตา
อ่า
อ่า
ประมาณนี้โอ้นี่ก็เป็น
อืม
มาถึงซีรีส์หุ่นที่มันมีไฟ แต่คือว่า
ใช่ครับ
ถ้าใครชอบอย่างสมมติว่าในตระกูลของ เอ็ม จี ที่มีไฟ พวก Double O พวก EXIA อย่างเงี้ย
ใช่
มีมีลูกเล่น
เพิ่มได้มีลูกเล่นครับ อย่างอันเนี้ยอุลตร้าแมนเองอ่ะ เรากดหนึ่งทีไฟมันจะเป็นสีน้ำเงิน
อืม
แล้วก็ไฟหมดพลังงานหมด สีแดง
แวบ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 
สีแดง <laughs>
อ่ากระสือกระสือไป
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นพวกไฟ
เออว่ะ
ไฟจะมีเยอะนะ มีอย่างแบบสีน้ำเงิน อันนี้จะเป็นไฟของแปลกครับ
เฮ้ย
อันนี้จะเป็นไฟสายเต็มไปหมดเลย อันเนี้ยเอาไว้ติด พี จี Millennium Falcon มันจะมีรุ่นหนึ่งที่มีไฟกับอีกรุ่นหนึ่งไม่มีไฟ
อ๋อ
หรือไว้ติดไอ้พวก
ไปติดยาน Star Wars
Star Star Destroyer ก็ได้อ่านี่ก็ใช้ตัวนี้ครับ
เออ
มันก็คือจะมา
มันมีโหมดไหม
มันจะมีสวิตช์เปิดเป็นตามช่วงครับ
อ่า
อ่า
มันมีกระพริบกระพริบเหมือนไอพ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม หรือหรืออีกอันหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงิน อันเนี้ยมาทำมาตอนตอนขายยามาโต้ครับ เพราะยามาโต้ปืนปืนด้านหน้าเป็นสีฟ้า
อ่า เรือยามาโต แต่คือมันมีช่องให้ใส่
ใช่ครับมีช่องให้ใส่รวมถึงแม้กระทั่งเอ่อของ
เออ
เอฟ เก้าสิบเอ็ด มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแถบอันยาวอันเล็กมีสองเส้น อันนั้นติด
ตรง
เอฟ เก้าสิบเอ็ด กับ Millennium Falcon ตัวสเกลเล็ก
อ๋อ ตรง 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 backpack มันหลังข้างหลังของ
ใช่ใช่ที่มันจะส่องตรงหน้าอกพอดี
อ่า
อ่า แต่ถ้าเป็นติด Millennium Falcon คือยานข้างหลังเลยครับ ไฟข้างหลังยาน
อ่า
มันจะมีช่องเสียบเฉพาะ แต่ว่าในคู่มือมันไม่เคยบอกตอนที่มันออกมาขาย
อ่า
มันเพิ่งมามีแบบมีมีร่องใส่ทุกคนก็เอาร่องอะไรวะ
อ่า
อันนั้นคือไปสังเกตดูมันมีครับ แต่ว่าต้องเป็นไซส์รู้สึกจะเป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยสี่สี่
อ่า แต่มันก็ใหญ่นะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ไปใส่ฮาโลได้ด้วย
โอ้โห อ๋อฮาโลใหญ่
ต้องลูกใหญ่นะไอ้ลูกใหญ่ที่มันเป็น
อ่า
size size เท่ากับกล่อง เอ็ม จี อันเล็กอะ size size กล่องประมาณ EXIA อย่างเงี้ย
อืมก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบลูกเล่นหุ่น เอ็ม จี ที่มีใส่ไฟได้ก็พวก
อ่า มีไฟ ใช่ครับมีเยอะครับ
เอ่อ
EXIA ตระกูล EXIA มี
Exia ตระกูล EXIA จริงๆยูนิคอน
ตระกูล EXIA เกือบทุกตัว
ยูนิคอนน่าจะทำได้มั้งนะ
ยูนิคอนนะครับยูนิคอน
ถ้าทำมันต้องทั้งตัวนะ
มันทำไปแล้วไง เอ็ม จี อี เอ็กซ์ ไงตัวแรก
เอ็ม อันนั้นมันแพงนะ
ซึ่งไฟมันนรกมาก
นรกไง
คือไฟเป็นหุ่นที่ต่อไฟแล้วหมุนแขนไม่ได้ของจริงไง
อันนั้นคือแล้วมันก็ไม่ทำอีกเลย
แล้วปัญหาคือ
เป็นตาบาป
ไฟมันหาซื้อแยกไม่ได้ด้วยเป็นไซส์ที่เขาสั่งเฉพาะด้วย
ไม่ได้ ไม่ได้
ขาดแล้วขาดเลย
นั่นแหละ ก็
นั่นแหละ
เป็นตัวเดียวที่ผมไม่ซื้อ
มันดูคือมันเขาจะเปรียบเทียบกับ
มันต้องอยู่บน Action Base อะ
ไม่คือมันต้องเปรียบเทียบกับราคาตัวปกติอะแล้วราคามันต่างกันแบบหูมากเลย
เท่าไหร่อ่ะเจ็ดพัน
เจ็ดแปดพัน
โหดมาก เอ็ม จี อี เอ็กซ์ Unicorn
ใช่ใช่แล้วมันจะมีสอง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 รุ่นด้วยแต่ว่าไฟอ่ะคือหุ่นต้องบอกก่อนว่าหุ่นอ่ะมันใช้โครงหลักเป็นตัว
โหดร้าย
เอ็ม จี ก็จริงแต่มี
อืม
part เปลี่ยนแล้วก็มีโล่เพิ่มให้มีฐานให้
อืมอืม
ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นเฉพาะผู้ของ เอ็ม จี อี เอ็กซ์ เท่านั้น
อืม
นั่นแหละ
ประมาณนี้ถ้าใครชอบหรือว่าอยากรู้ว่าตัวไหนใส่ไฟได้สีอะไรทักมาที่ร้าน
ใช่ครับ
มิวทอยได้เลยนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดส่งได้
ส่งได้ครับ
ไอ้ยะ
ก็ร้านอยู่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้นหนึ่ง
นี่ ชั้นหนึ่งครับตรงข้าม
หน้าหน้าอินทนินเลย
อินเทอร์เน็ตเลย
อ่า
นี่จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาคุยนี่ดีกว่า Full Armor โอ้โห
อ่าตอนนี้นี่มาด้วยแพ็ค ข้างหลัง
แพ็คข้างหลัง
แพ็ค hanger แพ็คไว้ตั้งตั้งโล่
อ๋อ เป็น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 เอ่อ
เขาเรียกเขาเขาแซวกันเรียกว่าเราใช่ครับ
แฮงก้า
hanger เขาเรียกกันเหมือนแซวเขาเหมือนเราตากผ้าครับ
ราวตากผ้าไอ้ที่แต่บางคนคือได้ไอ้พวกนี้ไปแล้วมันไม่รู้จะไปวางไว้ที่ไหนไงถาเกิดแบบยืนมันก็ยืนไม่อยู่ไงเพราะมันใหญ่
ใช่ครั้บ ใช่
อะไรประมาณนี้
และล็อตนี้มันมันมากับทางทางสั่งกับพวกพวกช่องทางทางทาง Shopee ด้วยมันก็เลยถูกหน่อย
อ่า
มันมีมันมีหลุดออกมาล็อตแรกออกมาแล้วหลังจากที่แต่ก่อนมีล็อตนอกเดียว
แต่ แต่ใส่ไปแล้วอลังการ
สุดๆครับ
ได้เลยวันนี้ขอบคุณพี่ท็อปมากใครสนใจทักมาได้นะครับผมเดี๋ยวขึ้นหน้า
ครับ ได้ครับ
Facebook ให้นะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ท็อปมากครับผม
ได้ครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย วันนี้มาคุยเรื่องอะไรวะเนี่ย EXIA เหรอ
อยู่ดีๆก็คุยมาแล้วก็ไม่ไม่รู้เลยก็มาถึงลุยเลย
<laughs> ไม่มีคอนเทนต์เลยวันนี้มาแบบโล่งๆหัวสมองโล่งๆเลยไป
ใช่ครับ มีอะไรก็ถามเหมือนเดิมเลย
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ